ตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะทางด้านของพรรคก้าวไกลก็ประกาศมาโดยตลอดเลยนะคะว่าจะไม่เป็นผู้นำฝ่ายค้านนะคะเนื่องจากหมออ๋องปฏิพัฒน์นั้นดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานสภาแต่ล่าสุดค่ะก็มีการให้มอบหมายกรรมการบริหารพรรคนะคะชั่งน้ำหนักเลือกระหว่างการเป็นรองประธานสภาหรือเป็นผู้นำฝ่ายค้านซึ่งนักวิชาการนะคะก็ออกมาวิเคราะห์เหมือนกันว่าหากเป็นรองประธานสภาเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้มีประสิทธิภาพมากกว่าลงสนามข่าวเรื่องนี้กันค่ะ
พรรคเพื่อไทย
ลงสนามข่าวมาจากไหน
และ รวม สิบเอ็ด พรรคจำนวน สามร้อยสิบสี่ เสียง ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล และไม่มีพรรคก้าวไกลร่วมรัฐบาล ได้มีมติร่วมกันเสนอชื่อ นายเศรษฐาทวีสิน เพื่อให้ความเห็นชอบเป็นนายกรัฐมนตรี
ประชาชนกว่า สิบสี่ ล้านคนเลือกผมมาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้เลือกผมมาเป็นผู้นำฝ่ายค้านเพราะฉะนั้นไม่รับไม่เป็นผู้นำฝ่ายค้าน
เมื่อวานนี้ก็ทางพรรคก็รับว่าเดี๋ยวคณะกรรมการบริหารพรรคก็คงจะหารือครับแต่เรื่องนี้ผมยืนยันง่ายๆเลยครับว่าเราคงไม่ได้พิจารณาว่าตำแหน่งไหนเนี่ยนะครับที่มันเป็นตำแหน่งแห่งที่ที่มันดูเท่ดูอะไรนะครับแต่เราคิดว่าตำแหน่งไหนที่เราคิดว่ามันจะเหมาะกับจังหวะในการเคลื่อนนโยบายของเรานะครับ
การจัดตั้งรัฐบาล สิบเอ็ด พรรคการเมืองที่นำโดยพรรคเพื่อไทยแม้ใกล้จะได้ยนโฉมคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เข้าบริหารราชการแผ่นดินแล้วแต่ในมุมของพรรคก้าวไกลที่ต้องอกหักกลับมาทำหน้าที่ฝ่ายค้านก็ยังไม่มีความแน่นอนในตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรที่ยังไม่ชัดเจนว่าท้ายที่สุดพรรคก้าวไกลจะหันมาคว้าตำแหน่งนี้ไว้หรือไม่หรือสิทธิ์จะตกไปอยู่ในพรรคการเมืองลำดับถัดไปแม้จะมีหนึ่งเสียงในสภาเพราะถือเป็นตำแหน่งที่คงไม่มีพรรคการเมืองใดอยากจะมาแย่งชิง
ซึ่งถ้าในกรณีพรรคก้าวไกลถ้ารองประธานคนที่หนึ่งไม่ลาออกก็ถือว่าไม่เข้าคุณสมบัติตรงนี้นะดังนั้นก็จะเหลือเพียงแค่ประชาธิปัตย์นะครับไทยสร้างไทยแล้วก็บรรดาพรรคเล็กเท่านั้นเองนะครับที่จะต้องมาดูไล่เรียงลำดับลงไปนะครับในส่วนพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ต้องบอกว่าคุณจุรินทร์เองแม้ว่าจะยังเป็นรักษาการหัวหน้าพรรคนะครับก็อาจจะไม่เข้าข่ายของการที่จะได้รับเสนอชื่อก็ได้นะครับเพราะว่ายังไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคตัวจริงนะครับในขณะเดียวกันลำดับรองไปนะครับก็คือพรรคไทยสร้างไทยนะซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะครับที่อาจจะไปอยู่ที่พรรคไทยสร้างไทยแต่พรรคไทยสร้างไทยถ้าหัวหน้าพรรคยังคงเป็นคุณหญิงสุดารัตน์นะครับซึ่งคุณหญิงสุดารัตน์นั้นได้ลาออกจากการเป็นสสไปแล้วก็ต้องลงไปสู่พรรคที่อันดับรองลงไปนะครับซึ่งอาจจะกลายเป็นพรรคเป็นธรรมนะครับที่มีโอกาสจะได้เป็นผู้นำฝ่ายค้านก็มีความเป็นไปได้ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สามารถที่จะเกิดขึ้นได้หมดนะครับแล้วก็ตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านต้องบอกว่าพรรคการเมืองต่างๆก็คงไม่ได้แย่งชิงกันอยู่แล้วครับเพราะว่าไม่ได้มีอำนาจหน้าที่อะไรที่จะทำงานได้ตามกฎหมายที่มากมายนักนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คงจะไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากนักครับ
ค่ะแม้พรรคก้าวไกลจะอยู่ระหว่างการชั่งน้ำหนักระหว่างตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร กับตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับแต่ว่านักวิชาการก็มีการวิเคราะห์นะครับว่าตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนั้น อาจจะทำให้พรรคก้าวไกลทำหน้าที่ในสภาได้มีศักยภาพมากกว่าครับ ตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรแม้จะได้สิทธิ์ในการนำเปิดการอภิปราย และได้เวลาการอภิปรายมากกว่า รวมถึงยังสามารถเป็นหนึ่งในคณะกรรมการสรรหากรรมการองค์กรอิสระอื่นๆได้ แต่นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ประเมินว่าตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนั้นมีความสำคัญมากกว่า เพราะมีอำนาจในการกำกับการดำเนินการของการประชุมสภาผู้แทนราษฎร และเอื้อให้พรรคก้าวไกลทำหน้าที่ได้ราบรื่น และมีบทบาทมากกว่าผู้นำฝ่ายค้าน
จริงๆแล้วต้องบอกว่าตำแหน่งรองประธานสภานะครับจะเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญมากกว่านะครับเพราะว่าตำแหน่งรองประธานสภาอย่างน้อยที่สุดมีทรัพยากรทางการบริหารที่มากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของฝ่ายเลขานุการนะครับของเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับที่จะมาช่วยในการทำงานต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการประชุมสภานะครับที่ในความเป็นจริงนั้นประธานสภาผู้แทนราษฎรไม่สามารถจะเป็นประธานได้ตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นจะต้องมีการเปลี่ยนหรือหมุนการทำหน้าที่ประธานกับรองประธานสภาคนที่หนึ่งและรองประธานสภาคนที่สองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นรองประธานสภาก็จะมีบางช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาของฝ่ายค้านหรือช่วงเวลาของพรรคก้าวไกลนะครับในการที่จะได้มีโอกาสในการทำหน้าที่ต่างๆในสภาแล้วก็อาจจะทำให้เรื่องการทำงานอาจจะราบรื่นนะครับกว่าตัวประธานสภาซึ่งมาจากพรรคร่วมรัฐบาลและรองประธานสภาคนที่สองที่มาจากพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ
ทางพรรคก้าวไกลน่าจะเลือกรองประธานสภาและเห็นว่ารองประธานสภาเนี่ย มีศักยภาพหรือว่า มีแนวโน้มในการที่จะทำอะไรสำหรับพรรคโดยรวม หรือสำหรับการเคลื่อนไปในทางการเมืองนี้ได้มากกว่า รองประธานสภาจะทำอะไรได้เยอะยกตัวอย่างเช่นสมมุตินะครับว่า มีการอภิปรายอะไรกันแล้วที่ทางพรรคก้าวไกลเห็นว่าการมีรองประธานสภานั่งอยู่เป็นประธาน อาจจะทำให้ได้มีการอภิปราย หรือแม้กระทั่งเรื่องบางเรื่องเรื่องการบรรจุวาระถ้าสมมุติว่ารองประธานจะมีโอกาสในการที่จะร่วมพิจารณากับประธาน ถ้าหากว่ามีเรื่องที่ มีการอภิปรายแล้วปรากฏว่า มันเป็นเสมือนหนึ่งว่ามีความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้น ถ้าประธานเอาไม่อยู่ พอต้องมาเป็นรองประธานและถ้าเกิดรองประธานเอาอยู่มันก็จะทำให้ดูกันแล้วทั้งพรรคมีศักยภาพเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ในภาวะนี้ สำหรับพรรคก้าวไกลและในมุมมองในวิธีคิดของพรรคก้าวไกลผมเชื่อว่าเขาเลือกรองประธานสภา
<laughs> หากสภาผู้แทนราษฎรและรัฐบาลชุดนี้จะปราศจากผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร แต่รัฐบาลก็ยังถูกฝ่ายค้านตรวจสอบได้ผ่านกลไกนิติบัญญัติทั้งการตั้งกระทู้ถามและการเปิดการอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้และหลังจากนี้จะกลับกลายเป็นความขาดเอกภาพของฝ่ายค้านและเราอาจจะได้เห็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพก่อนที่จะมีผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรทีมข่าวการเมืองเนชั่นทีวีรายงาน